เฮลโล สบายดีสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเลยจ้าเป็นจังใดเนาะบรรยากาศทางบ้าน เอฟ ซี เนาะพี่น้องหนาวหรือยังเนาะทางบ้านน้องล่ะอากาศหนาวแล้วเด้อลมพัดมาเนาะพี่น้องเข้าเดือนสิบเอ็ดมาแล้วออกพรรษาแล้วก็เริ่มหนาวแล้วเด้อที่สปปลาวเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังใดทางบ้านพี่น้องลมหนาวหรือยังเนาะจังใดก็รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อเออบ่แม่นรักษาสุขภาพนำเด้อพี่น้องเพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อากาศหนาวแล้วก็รักษาสุขภาพเด้อช่วงนี้อากาศหนาวเนาะพี่น้องเริ่มแต่ออกพรรษาที่สปปลาวเฮาอากาศแบบหนาวขนาดเลยพี่น้อง ลำบากมากเลยพี่น้องลำบาก <laughs> สองอย่างคือตอนเช้าก็อากาศมันหนาวขี้คร้านลุกเนาะพี่น้องบัดยามแลงจังซี่ก็แฮงหนาวพี่น้องโอ้ยขี้คร้านอาบน้ำเด้พี่น้องบรรยากาศนี่มาเบิ่ง นี่บรรยากาศอยู่บ้านน้องหลาเด้อบรรยากาศยามนี้อากาศมันเย็นเนาะพี่น้องมันเริ่มหนาวเริ่มหยังแล้วจ้าพี่น้อง เมิดมือเมิดเมิดมือนี่มันครึ้มตลอดเวลาเลยบ่มีแดดจักดีพี่น้องแต่เช้ายันค่ำเลย มืดแบบว่ามันมีลมและก็มืดนะพี่น้องน้องหลาตากข้าวอยู่ตอนนี้พี่น้องแต่ว่ามัน มันบ่มีแดดเลยหั้นนะพี่น้องเดี๋ยวน้องหลาสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศอยู่ที่บ้านเฮาเลยจ้าบรรยากาศหนาวมากเลยจังไดก็รักษาสุขภาพนะเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องไปรับชมบรรยากาศที่บ้านน้องหลากันเลยจ้าบรรยากาศโคตรหนาวเลยแหละกะมีลมพัดมาพร้อมพี่น้องยามเช้ากะหนาวเย็นเนาะยามแลงมาก็มีลมพัดนำพี่น้องตอนเพลก็บ่มีแดดเลยมีแต่หนาวอย่างเดียวแบบลมพัดมาแฮงขนาดเดียวน้องหลาสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศที่บ้านเรากันเลยแล้วก็น้องหลากำลังตากข้าวอยู่ นี่ โอ้โหบรรยากาศ อยู่ที่สปปลาว ตากข้าวก็บ่แห้งมืดครึ้มตลอดเวลา ช่วงนี้อากาศหนาว ลมพัดแล้วจ้าลมพัดวอยๆโอ้โหฟ้ามืดครึ้มมากเลยจ้าทุกคน วันนี้สลาตากข้าวเนาะตากข้าวบ่แห้งจักเทื่อ ตากข้าวแต่ดนแหละ ก็บ่แห้งจักเทื่อพี่น้องเนื่องจากว่าอยู่บ้านเฮาแบบอากาศมัน หนาวเนาะแบบว่าบางตอนเช้าบางทีก็ มีหมอกมีหยังลงมาพี่น้องก็ได้ตากข้าวจั่งซี้แหละตากเอายามลมจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตากข้าวไร่เด้อพี่น้องเด้อนี่ข้าวไร่ นี่แหละอากาศที่บ้านเฮาพี่น้องเบิ่งแหม ขนาดบ่มีกกไม้ปานใดแถวนี้ก็ ลมเย็นเย็นเลยพี่น้องเอ้ย ลมหนาวขนาดนี้ มืดขนาดใดไล่ไก่ไก่มันตอดข้าวเซอะ อันนี้เฮาตากข้าวไร่อยู่พี่น้องอันนี้แหละข้าวไร่ที่เฮาหูดตอนนั้นพี่น้องแต่หึงแหละเนาะป่านนี้ยังบ่ทันได้ไปสีพี่น้องเพอจังใดมันยังบ่แห้งจักเทื่อพี่น้องเอ้ยตากมา สามสี่ มื้อแล้วเบิ่งอากาศจังสีมันสิแห้งจักเทื่อพี่น้อง ฟ้าบดตลอดเวลาเลยพี่น้องเอ้ยอีก สองสาม วันคันฟ้าบดจังสีก็สิไปหาเห็ดบดเนาะพี่น้องคือสิออกแหละเห็ดบกนี่ก็คือ นี่จะเบิ่งไหมลมพัดแห้งขนาดใดมายามเช้าก็ลมแห้งแห้งพี่น้องยามแลงก็แห้งหนาวซ้ำพี่น้องเบิ่งไหมบรรยากาศดิ ถ่ายผู้บ่าวขี่รถตอกๆก่อน โอ้ ผู้บ่าวทางล่างเทเนาะ <laughs> ทวิน บรรยากาศที่บ้านเรา บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่ล่ะบ่คือบ้านเขาดอก บ้านนอกบ้านนา ว้าว มื้อนี้สาวหล้าสิพาพี่น้อง ไปจวดที่ตลาดบ้านเฮาพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเจาะเบิ่งตลาดบ้านเฮายามแลงเนาะพี่น้อง สิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศ อยู่ที่บ้านเฮา บรรยากาศยามแลงพี่น้องวันนี้ก็เป็นมื้อหวยพัฒนาออกนำน้องหล้าสิพาพี่น้องไปเสี่ยงโชคนำกันเนาะ แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศดีๆ บรรยากาศยามแลงที่บ้านน้องหล้าพี่น้อง เพราะว่าซุมื้อนี้นี่ อ่า อากาศเริ่มหนาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหล้าคือเก่าเนาะพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนำเด้อจ้า โอ้โห ฟ้าโคตรมืดเลย บรรยากาศยามแลงก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮา ฟ้ามืดแต่เช้าจนค่ำ ไปตลาดคือเก่า พาพี่น้องไปชมบรรยากาศที่เมืองเฮาคือเก่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเส้นทางเบื้องนี้เนาะพี่น้อง เบื้องนี้อาจจะบ่มีดอกไฟ เบื้องลุ่มมีดอกไฟพี่น้อง โอ้โห เด็กน้อยมันก็เลิกเรียนเบิดแล้วพี่น้อง ตะเว็นตกดินห้าโมงพอแห้งเนาะ สิพาทุกคนไป จอไปเบิ่งบรรยากาศยามแลงอยู่บ้านเฮา โอ้ อันนี้คือบรรยากาศอยู่ที่เบิ่งแม่นแถวนี้เขาพัฒนาหลายเติบเลย เฮ็ดโครงอันนั้น โครงการเขาก็สิจัดเรียนนำกันเนาะ เป็นแถวจั่งซี้ บ้านเฮาก็แบบนี้แหละจ้า บ้านนอกบ้านนาเช่นเก่า พามาชมวิวสวยๆที่เมืองซานไซเฮาเนาะพี่น้อง บ้านเฮาก็บ่ได้น้อยหน้าเดะ มีแหล่งท่องเที่ยวอยู่ แต่ว่าบ่ได้พาพี่น้องไปจักเทื่อ อือฮึ
<coughs> พาพี่น้องมาเลาะชมบรรยากาศอยู่ที่เมืองซานไซเฮาคือเก่าพี่น้อง อันนี้ก็บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง ตกค่ำยามแลงเนาะ ยามนี้ก็ตะเว็นใกล้ตกดินเนาะ ช่วงนี้พี่น้องยามหนาวจั่งซี้นี่เราสิเห็นตะเว็นตกดินแบบงามงามแบบว่ายามเช้าหั้นตะเว็นขึ้นบ่ค่อยเห็นปานใด ซุมื้อนี้พี่น้องสิมาเห็นตะเว็นตกดินโดยเฉพาะเลยพี่น้อง เพราะว่าทางบ้านเรามันอยู่ภาคใต้ของลาวสุดเลยเนาะพี่น้อง เราจะเห็น เราสามารถเบิ่งตะเว็นตก ตะเว็นขึ้นกับตะเว็นตกดินในเวลาเดียวกัน เออบ่แม่น <laughs> ในมื้อเดียวกันเนาะพี่น้องปกติหั้นตอนน้องหล้าไปอยู่ทาง เอ่อทางแขวงจำปาสักเนาะเฮาเบิ่งตะเว็นขึ้นบ่เห็นได้พี่น้องมันสิบ่เห็นตะเว็นขึ้นกับตะเว็นตกก็เออตะเว็นตกเห็นอยู่เนาะแต่ว่าตะเว็นขึ้นบ่ค่อยเห็นปานใดพี่น้องแต่ว่าบัดมาอยู่บ้านเฮาจั่งซี้นี่ตะเว็นขึ้นก็เห็นตะเว็นตกดินก็เห็นบรรยากาศก็แบบโคตรเย็นเลยนะซุมื้อนี้พี่น้องออกพรรษาปึ๊บบรรยากาศก็โอ้โหหนาวแล้วจ้าเป็นจั่งใดเนาะจากทางบ้าน เอฟ ซี หนาวหรือยังเนาะทางนี้เบิ่งแต่อากาศก็รู้เลยพี่น้องว่าหนาวส่ำใดเย็นขนาดแต่ว่าเฮาแบบ มีความลึงเคยหรือว่ามีความชินแล้วก็บ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้องบรรยากาศแบบนี้ก็กำลังสดชื่นอยู่เนาะพุ่นละถ้ามันฮอดเดือนสิบสองกับเดือนหนึ่งพุ่นพี่น้องเอ้ยอากาศทรงสิหนาวแฮงแขนขาศพอีหยังก็ทรงสิแตก <laughs> ทรงสิแตกหลายแล้วพี่น้องเนาะเออว่าไปแล้วพี่น้องเอ้ยอีหลีแต่ละปีแต่ละปีหั้นนะพี่น้องโอ้ยจักแขนจักขาจักศพลิงลายไปเบิดเลยเพราะว่ามันฮอดยามหนาวแล้วเบิ่งสภาพเด็กน้อยไปโรงเรียนพี่น้องบัดอากาศหนาวจั่งซี้โอ้โห <laughs> บ่อยากพรรณนาเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงที่บ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาก็คือว่าเนาะบ้านเฮาก็ติดกับอ่า อ่าสองประเทศเนาะอัตตปือเฮานี่ติดกับอ่าประเทศเวียดนามกับกัมพูเชียพี่น้องซึ่งแขวงอัตตปือนี่ติดกับอ่าทางซานไซเฮาติดกับเวียดนามโดยเฉพาะและก็ ทางสนามไซเนาะติดกับกัมพูเชียโดยเฉพาะเลยพี่น้องเอ๋ยบ้านอ่าโดยเฉพาะแขวงอัตตปือนี่เนาะมันติดจอดกับสองประเทศนี่แหละ และก็ อัตตปือบ่ได้มี น้ำของพี่น้องบ่มีน้ำของและก็ บ่มีน้ำน้ำทะเลพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าไปสิมีน้ำทะเลจะได้น้ำของยังบ่มีอัตตปือเฮามีแต่น้ำน้ำเซกองเอ้ยบ่แม่นวะน้ำเซกะมานพี่น้องเอ้ยบ่มีแบบน้ำที่ใหญ่ที่สุดในแขวงอัตตปือเฮาก็คือน้ำเซกะมานพี่น้องบ่มี น้ำเซ อ่าน้ำคลองอีหยังอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงเบิ่งบรรยากาศยามแลงอู้มันโคตรคักเลยพี่น้องน้องหล้าก็ มา ตลาดแต่ว่าบ่ได้ซื้อหยังพี่น้องก็เลยแบบบ่ได้ ถ่ายอีหยังให้เบิ่งบ่ได้ไปตลาดอีสังให้เบิ่งมีแต่ว่าน้องหล้าก็เลาะบ้านซื่อๆเพราะพาน้องสาวไปเอาเครื่องเนาะพี่น้องแล้วก็น้องหล้าไปซื้อเลขนำพี่น้องเออไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภว่าซั่น <laughs> เลยก็ก็เลยได้ภาพสวยๆงามๆให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเนาะอันนี้ก็ บ้านเฮาคือเก่านี่แหละบ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาพี่น้องเส้นทางหรือว่า อันนี้ก็นี่แหละแบบนี้แหละบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะกำลังพัฒนาเด้พี่น้องบ้านเฮาก็ได้แต่กี้ก็บ่มีทางปูยางอิหยังดอกพี่น้องมีแต่ทางเป็นป่าเป็นดงจั่งซี้หั้นนะทางไปไสก็ยากลำบากได้พี่น้องทางบ้านเฮาเพราะว่าบ้านเฮามันเป็นภูเนาะพี่น้องแต่กี้ก็มีแต่ภูแต่ผาแหละบัดเดี๋ยวนี้เขามาพัฒนาใหม่พี่น้องก็เลยว่าเป็นจั่งซี้เขาก็เลยมีเฮ็ดทางปูยางแล้วก็เฮ็ดทางตัดไปตัดมาในพี่น้องแต่กี้มีทางเดียวดอกทางซื่อไปเลยหั้นนะมีทางเดียวแล้วก็ทางน้อยๆพี่น้องเอ้ยรถไปก็สิบ่ได้จั่งซี้แหละ มีแต่รถแต่กี้บ่มีรถนะ รถถีบเนาะ แต่กี้มีแต่รถถีบพี่น้องเอ้ย บ่มียังบ่ทันมีรถใหญ่รถหยังดอกพี่น้อง เพราะว่ายังบ่มีการพัฒนาอิหยัง เพราะว่าเราก็ลงมาแต่ภูดอยเนาะ ลงมาปีทำอิฐกะบ่มีหยังเลยพี่น้อง ห้องกอโครงการอิสังก็บ่มี บ่มีเรือนหลังใหญ่หยังประมาณนี้ บ่แบบบ่มีเรือนก่อเรือนหยังบ่มี มีแต่เรือนแบบเขาเฮ็ดด้วยไม้เหี้ยไม้หยังจั่งซี้นะพี่น้อง บ้านเราบัดเดี๋ยวนี้ก็มาพัฒนา พัฒนาหลายเติบพี่น้อง ก็ถือว่างามเติบเด้พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็ได้บ้านเราเนาะ บัดไปเทียบกับบ้านหมู่ก็เอ้ย บ้านเรากับบ้านนอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ไปเทียบกับบ้านเขาเนาะ บ้านขนาดว่าไปแถวประเทศลาวเราเวลาเราเข้าในเมือง โอ้โห สุดยอดมากเลยพี่น้อง แบบเราบ่เคยเห็นมีเส้นถอกเส้นทางแบบโอ้ยมันงามอย่างบัดนี้หั้นนะ ถ้าว่าทางเรานี่เฮ็ดทำนี้เขาก็ว่าเอองามเลยพี่น้อง อันนี้เราก็มีจุดพิกัดอยู่ที่ท้องฟ้าเบิ่งแหมพี่น้อง อันนั้นเราแบบถ่ายมาไกลซื่อๆแต่มันก็มีอันนั้น อ่า หงส์กินน้ำนะเขาเอิ้นหงส์หงส์บ่อิหยัง โอ้ยอิหยังรุ้งกินน้ำหั้นนะพี่น้อง น้องหล้าเห็นแจ้งอยู่ แต่ว่าในกล้องก็สิบ่เห็นปานใดพี่น้อง อันนี้น้องหล้าก็สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ที่บ้านเราพี่น้อง บ่มีหยังมากมายเนาะ บ่ได้หรูหราหมาเห่าอิสังดอกพี่น้อง ทางบ้านเราก็ส่ำนี้ล่ะ มาเบิ่งตะเว็นตกดินพี่น้อง โอ้ย มันส่องใส่ท้องฟ้าโคตรว่างามเลย เบิ่งแหม ก็งามอีหลีได้พี่น้อง บ่ได้ตั๋วเว้ายั่วอิหยังเด้พี่น้องเนาะ เบิ่งรวมๆไปก็บรรยากาศโคตรดีเลย แบบว่ามันเย็นมันสดชื่นหั้นนะพี่น้อง มันโคตรดีเลย เบิ่งเบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง โอ้โห แบบอากาศมันเย็นเนาะ บ่มีลมพัด แต่ว่ามันเย็นเนาะพี่น้อง เพราะว่าที่จริงแล้ว โอ้ยแม่ค้า ที่จริงแล้วมันก็มีลมอยู่ได้พี่น้อง มันมีลมอยู่ แต่ว่ามันบ่ค่อยมีกกไม้แถวนี้ มีแต่เรือนคนซี้นะ มันก็เลยบ่เห็นไม้ตีงอิหยัง แต่ว่ามันเบิ่งแม่ชุ่มชื่นขนาดยามเย็น อู้ อันนี้หนาวอีหลีเด้พี่น้อง เบิ่งตะเว็นก็ตกดินโคตรคักเลย อันนี้บ้านเราก็ติดภูติดผาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สมควรหนาวอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่าบ้านเรามันติดกับภูเนาะ ภูอ้อมหอบอยู่เลยพี่น้อง อ้อย มาพ้อน้องงัวจ้า น้องงัวกำลังสิเข้าคอก อู้ย มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย นี่บรรยากาศ เบิ่งแบบในกล้องมันบ่แจ้งเลยพี่น้อง เพราะว่ามันอันนี้แบบว่ามันเย็นแรงมันหนาว น้ำหมอกมันมีน้ำหมอกหั้นนะ มันก็เลยแบบชุ่มฉ่ำจั่งซี้นะพี่น้อง บรรยากาศอยู่บนดอยก็สิประมาณนี้แหละเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย ไผที่อยากชมบรรยากาศสวยๆงามๆ เห็นภูเห็นเขามาเที่ยวบ้านน้องหล้าได้เด้อ บ้านน้องหล้านี่แหนมทางใดก็มีแต่ภูแต่ป่า เห็นเขา เห็นภูเขา เห็นภูเห็นผา เห็นป่าไม้ที่เขียวสดงดงามเลยพี่น้องเอ้ย สวยเวอร์ อ่ะโอเค วันนี้ขอตัวส่ำนี้เด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ